เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับมุ้ยโอโซนเช่นเคยแล้วผมและนี่คือเกม WWEPuzzleRPG นะครับผม ก็ไม่การเสียเวลาผมเปิดแพ็คประจำเดือนมิถุนายนกันเลยไม่ใช่มิถุนายนสิ นี่มันกรกฎาคมแล้วนะครับผมก็คือ Road to SummerSlam Briefcase นะครับผม ดูชุดนี้ที่เป็นไปได้ก่อน ไม่น่าเอาสักอันเลยว่ะ <laughs> นี่ดูแบบเร็วๆเลยนะครับกูอยากได้บล็อกเลสเนอร์ว่ะ JBL ยังมีอยู่นะครับผม โอเค ชอนไมเคิลเนี่ยอยากได้ อยู่แบบเร็วๆเลยครับผมไม่การเสียเวลา โอ้ย ไม่ได้เลยว่ะ นี่ยังเหมือนเดิมนะครับ ฟีเจอร์ 0.11 ยากครับ อันนี้สุ่มยากมาก เรามาเปิดแพ็คประจำเดือนสิงหาคมกันเลยไม่การเสียเวลานะครับผม ก็เท่านี้แหละ โอเค เริ่มกันเลยครับผม 1 2 3 เอ้ย แพ็คแรกครับผม Godfather โอ้ย ไปครับไป ต่อไปครับผม Randy Orton Legend Killer ว่ะ ยังอยู่กิมมิคแรก อุ้ย ออตัน2ตัวเลยว่ะ 2กิมมิค โอ้โห เทเกอร์ว่ะ Godfather อีกแล้วนะครับ โอเค ออตันนี่บอกมาบ่อยมากเลยว่ะ โหย ไม่เอา เควินเลนนี่ไม่เอา โห ริกิชิอีกแล้ว จะไปเร็วๆเลยนะครับ Godfather อีกแล้ว โอ้ คุณออกบ่อยมากนะ Godfather เนี่ย ต่อไป ออตันนะครับ โอ้โห ได้เยอะนะเนี่ย แพ็คออตันไงวะ โอ้ ตัวใหม่ว่ะ ไม่เอาครับ <laughs> ไม่อยากเอาเท่าไหร่เลยว่ะ โอ้ย ตัวไม่ได้เรื่องเว้ย <laughs> โอ้เป็นเฉดแล้วเว้ย อุ้ย 20,000 เฉดครับ เจยูโซ่ โอ้โห จะโกงไปไหนเนี่ย เคน โอ้โห เร็วไปเร็ว เคนเชมล็อกเนี่ยนะ โอ้โห ยังอุตส่าห์ได้คุณพี่อะครับเนี่ย ตัวต้องการไม่อยากได้เลย ยังไม่ออกเลยว่ะ เนี่ยตัวซ้ำๆซากๆเนี่ยนะครับ เอามาทำไมเนี่ย ดีเซลเนี่ย เควินแนเนี่ย ตัวใหม่อีกแล้วครับ โอ้โห พ่อเดอะล็อกนะครับ ยังอุตส่าห์มานะ <laughs> โอ้แหมเอ้ยแหม <laughs> ได้ตัวใหม่2ตัวครับผม ก็ยังดีนะ ออตันอีกแล้วนะครับ แหม แพ็คออตันแน่ๆเลยว่ะ ออกบ่อยอย่างขนาดนี้ โอ้โห KO โถเอ้ย KO อ่ะ ได้แล้วนะครับ เทเกอร์อีกแล้วนะครับ โอ้บอห้องคอบินครับ <laughs> เนี่ยทำไมไม่กลับไว้ผมยาวอ่ะ นี่กลับ นี่เรามา NXT มาเจมจ็อบเบอร์อีกแล้วเนี่ย <laughs> ริกิชิ โอ้ ริกิชิได้2ตัวแล้วอ่ะ 2แพ็คแล้วครับ ริกิชิ อันนี้คือไม่การันตี เฮ้ย ตัวใหม่ครับ คือ โอ้โห ก็พวกเดียวกับ เควินเนส ไอ้บ้า เอาไซเดอร์ สกอตฮอลครับ โอ้โห มาทำไมวะเนี่ย เอ็ดดี้ครับ โอเค ได้อยู่ เอ็ดดี้ ตัวใหม่เอามา3ตัวเลยนะครับ โอ้ ซ้ำนะครับ ยังอุตส่าห์มาอยู่ว่ะ มาทำไมตัวนี้เนี่ย เอ็ดดี้อีกแล้วนะครับ เอ็ดดี้อีกหนึ่งครับ ต่อไป สีได้อีกแล้ว โอ้ย ก็ได้บ่อยครับ ได้เยอะมาก ต่อไป เทเกอร์ว่ะ ต่อเลย ต่อเลย อย่างรวดเร็วครับ อย่างรวดเร็ว อันนี้3ดาวเงิน โถย เคนนะครับผม แรกเหมือนกัน แคสซัตแจ็ค โอ้ยังอุตส่าห์มาเนาะ รอนซิมมอนนะครับ เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยครับแพ็คเนี่ย โอ้ย แพ็คไก่กาทั้งนั้นเลย มีเซตโรลินด้วยนะเมื่อกี้ ไอแพ็คมา2แล้วครับไอแพ็คอะไม่รู้มาทำไม เหลือ10แพ็คที่ไม่การันตีนะครับ ออตันอีกแล้ว นี่มันแพ็คออตันปะเนี่ย <laughs> มาบ่อยมาก เอ็ดดี้ครับโหยเอ็ดดี้อีกแล้ว ต่อไป บิกิชีครับผม ไม่ออกแล้วตัวใหม่อะ แจ็คแจ็คโอ้ โห ดับเบิลเลย2แพ็คต่อเนื่องเอามาทำดอยเลยเนี่ย stonecold ซีออสซินเนี่ยยังอุตส่าห์มานะครับ เฮ้ยตัวใหม่นั่นคือ โธ่โอ้โห ตัวใหม่ทั้งทีมาเป็น NWO อีกแล้วนะครับโอ้ยมาทั้งทีแล้วมั้ง <laughs> เทสดีเวซี่จาก NWO อีกแล้วนะครับ นี่ใหม่มาประมาณ4แพ็คแล้วอะ เคนอย่างเงี้ยนะครับ ไปอย่างเร็วไปอย่างเร็วๆเลย ออตัน <laughs> ผมเชื่อได้ละเป็นแพ็คออตันแน่ๆอะชัวร์เลย มา stonecold อีกแล้วนะครับโอเค ชอบอันนี้ตัวสีเหลืองอยู่แพ็คสุดท้ายนี่การันตีไหมครับแพ็คการันตีครับอันนี้โอ้โหนากามูระ20,000ว่ะ นี่ต่อไปคือแพ็คการันตีครับส่วนใหญ่จะเป็นเฉดครับผมไม่ได้หรอกครับไอฟีเจอร์อะไรของผมเนี่ย 0.11 ชาติหน้าบายๆนะครับได้อะ น่าจะเฉดเนี่ยเฉดนากามูระอีกแล้วเนี่ย เฉด <laughs> ไทฟูนเหรอวะ <laughs> ยังอุตส่าห์จะเอามานะฮะ อสึกะอีก20,000เอ้ยแต่นี้เฉดแจก20,000เลยเหรอเนี่ย แต่ระดับล่างๆเขาเลยอสึกะอีกแล้วนะครับ ไพเพอร์ครับ ต่อไป ชาร์ลอตแฟร์ยังอุตส่าห์เอามานะครับ มา ไทฟูนอีกแล้วนะครับ แล้วก็แพ็คสุดท้ายครับ เกยูโซครับ โอ้ใช่ป่ะเนี่ย เออใช่ครับ ตอนอยู่กิมิกยูโซ โอ้ยก็ถือว่าดีครับผมคราวนี้ ดูสรุปเลยนะครับ ได้ไอตัวเนี้ย ได้ตัวนี้ครับผม 1ตัว ล็อกกี้จอห์นสัน พ่อเดอะล็อกนะครับ อีก1ตัว เวเวทีนดีตัวนี้อีก1ตัว แล้วก็ตัวใหม่สกอตฮอล NWO นะครับ แล้วก็ เท็ดดี้เบียซี่ NWO นะครับ แหม ไม่รู้จะเอามาใหม่ทำไมนะ <laughs> นี่ตัวใหม่ เอาไซเดอร์กับไอเนี้ย ก็ถือว่าใช้ได้ผม โอเค เอาแล้วผมจบแล้วนะครับในการเปิดแพ็คประจำเดือนนี้ครับผม ก็พอเลยนะครับผม ไม่การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมกับวีโอตัวต่อไปครับผม ไปแล้วผมเจอใหม่ครับ